ครับผมกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ผมอีกแล้วกับยากง Channel วันนี้ผมจะมาทำซีรีส์ใหม่ชื่อซีรีส์ว่า โปรโมทให้คนอื่น นะจ๊ะ นั่นแหละ ใครที่ติดตามซีรีส์นี้ก็ใครที่มี channel ของตัวเองก็มาเม้นไว้ใต้ล่างโพสต์ผมก็จะทำไปเรื่อยๆนะฮะ กะว่าทำสัก ห้าซีรีส์หรือว่าสิบซีรีส์ก็แล้วแต่ นะฮะตอนแรกเราไปดูคนแรกกันเลยดีกว่า เอาละคนแรกก็มาอยู่กับเราแล้ว คนแรกก็ เค จี เอ็ม ซี ที วี นะฮะ ชื่อนี้ตามนี้เลยนี่ตามนี้ตามนี้ ก็เนี่ยมีหลายคลิปหลายอะไรให้ดูกัน นะฮะมีทั้ง Minecraft ทุบคอม ดู playlist เขาดิ มี Minecraft นะฮะสอนอะไรหลายอย่าง เกมอื่นแล้วก็มีเยอะ random ยิงผี Minecraft ต่อสู้สอน ทำ อะไรหลายอย่างฮะ อ่าเรามาดูคนต่อไปกันเลยดีกว่า เอาละเรามาอยู่คนที่สองครับ ชื่อ Big Kung Family นะครับ อย่าลืมเข้าติดตามให้ด้วยนะครับ channel นี้ อย่าลืมอย่าลืมนะฮะ ก็มีทั้งเกม Seven King เหรอน่ะมีวิธีสอนหาเงินแบบไม่โกง Minecraft แล้วก็ อะไรอีกมากมายนะฮะลองเข้ามาดูได้ใน channel นี้นะครับผม ต่อไปนะฮะเรามาอยู่กับ channel ของ เอ็ม ซี พี อี Thailand นะฮะก็มีสอน หลายอย่างมีเก้าเก มี intro มี Minecraft แล้วก็น่าจะมีแค่นี้ดู playlist ก็ มี Minecraft สร้างบ้านชีวิตรอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่าลืมครับ subscribe ให้น้องๆเขาด้วยนะครับผม เอาละคนต่อไปเรามาอยู่กับเกมมาอยู่กับ channel นี้ครับ ชื่อ channel ว่าปุ๊บเกมเมอร์สองนะฮะก็มีสอนหลายอย่าง มีวิธีโหลด King Loot มี อะไรหลายอย่างจริง มี Minecraft มี สอนโหลดนู่นนี่นั่น แล้วก็ มันมีประโยชน์จริงนะ channel นี้ มี intro เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ ใครสนใจก็เข้ามาเลือกดูได้ครับ channel นี้ครับ เอาละคนต่อไปเรามาอยู่กับขวัญคุง นะ channel นี้มี intro มีแต่ intro ตอนนี้ channel เพิ่งสร้างใหม่ด้วย ดูดูดูแล้วน่าใช่ครับ ก็มากด subscribe channel นี้กันเยอะๆนะเขาเพิ่งสร้างใหม่ก็มาเลยครับมาเลย โอ้โห แล้วก็มาอยู่กับ channel นี้ สับเกมเมอร์ทีวีคนติดตามก็โอ้โหจะห้าพันแล้วนะ <laughs> ผมก็อยากมีความฝันเยอะนะสำหรับผมอ่ะก็นะฮะ เขาฝากมาน้องๆฝากโปรโมทก็ต้องโปรโมทนะฮะซับเกมเมอร์ทีวีอย่าลืมกดติดตามให้ น้องๆเขาด้วยนะฮะ ก็ นี่ เยอะแล้ว เอาละฮะต่อไปเรามาอยู่กับโทเดคุงไม่รู้ว่าน่าน่าจะอ่านน่าจะอ่านถูกนะ ก็มี intro มี เพิ่มแรมมือถือ intro ก็เพิ่งสร้างได้เลย channel นี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้เขาด้วยนะฮะ ก็ตามนั้นอ่ะ เอาละก็มาอยู่กับ channel นี้ครับ เอ โอ วาย ซ่าเกมเมอร์ทีวีออยซ่าเกมเมอร์ทีวีเฮ้ย ออยซ่าเกมเมอร์วีทีนะฮะก็ คน subscribe เจ็ดสิบเจ็ดคนก็เยอะผมอีกแล้ว ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยกัน <laughs> นะฮะก็มีรับทำ skin ของการทำฟอร์เมอร์รับกิจกรรม คลิปกิจกรรมโปรโมทช่อง สเกอร์รีวิว intro Minecraft แล้วก็ตามภาษาครับคนน้องเขาเล่น Minecraft มัน เออผมสงสัยอยู่อย่างนึงว่าทำไมคนเล่น Minecraft มันเยอะจังวะ เอาละก็จบกันไปแล้วกับการ โปรโมทช่อง Channel YouTube นะฮะก็ ครั้งนี้ก็อยู่ของผมครับ ผมมองว่าคน คนสมัยเนี่ยเวลาทำ Channel แบบใหม่ๆจะไม่พูดกันจะใส่เพลงจะ อะไรใส่เพลงไม่กล้าพูดไม่กล้า อธิบายหรือว่าพูดอะไรให้คนอื่นเข้าใจก็ทำมันแบบ ภาพนิ่งๆเป็นเกมแล้วก็ใส่เพลงเล่นเกมไปใส่เพลง ผมว่าตรงนั้นมัน ไม่น่าใช่การทำแบบนี้มันต้องมี ความกล้าจริง มันต้องมีการกล้าพูดกล้าทำ กล้าอธิบายคนอื่นจะได้เข้าใจแบบเล่นเกมได้เข้าใจ ฮะ ก็สุดท้ายผมก็ นี่ฮะ channel ของผมก็อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้เลยนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ subscribe ฮะแล้วก็ฝากฝากด้วยฮะฝากติดตามฝาก ฝากดูฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยนะฮะ วันนี้ก็จบมาแล้วกับการโปรโมทครับขอบคุณครับผม อ้าวเมื่อกี้เมื่อกี้ไปกดหยุด <laughs> มาครับลาจริงๆแล้วครับผม